มาหาหน่อยแล้วยายเขาว่าเอ้า ไปทำไมก็ไปมาแล้วเมื่อ2-3 วันเนี่ย
เออ
มีธุระจะคุยด้วยเขาว่า
อ๋อ
เจ้าของมันโง่ ของดีแล้วไม่ปฏิบัติเอา
หรือไม่ปฏิบัติเอาเจ้าของโง่
ทำอะไรยำอะไรอีกก็ยำแล้วที่ตรงนี้มันแม่น
ก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel ด้วยนะครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel แล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับท่านผู้ชมครับที่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องกลับมาอีกครั้งนะครับผมหลังจากที่ 2-3 วันที่ผ่านมาเราได้มาทำพิธีขอตัวเลขกับ แม่ตะเคียนทองตรงนี้นะครับท่านผู้ชมกับต้นตะเคียนนะครับผมโดยยายบุญนะครับผมแต่วันนี้ยายบุญได้กลับมาด่วนนะครับผมวันนี้มาพร้อมกับสายฝนนะครับนี่เราก็จอดตากฝนกันนะครับผม ต้องมีแนวทางแน่นอนนะครับทำไมยายบุญถึงได้มาเดี๋ยวผมจะไปสอบถามยายบุญก่อนนะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามช่องให้บาสักด้วยเด้อนะครับผมทางช่องแฟนเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับผมวันนี้ยังไม่รู้สาเหตุว่าทำไมยายบุญถึงได้มา
ว่าหน้ากับพี่แพะว่าแล้วเนี่ย
นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปสอบถามยายบุญ
จะพอเพิ่ม
เบื้องต้น สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมแม่เอาแม่วันนี้ทำไมได้มาอีกวันนั้นเราเพิ่งมาเอง
เพิ่งมาแหละพอดีตอนเช้าละแม่ดูคลิปที่เรามาเอาตรงนี้
อ๋อ
พอดีดูแป๊บหนึ่งเจ้าแม่เข้ามาเลยว่า
อ๋อ
ยายบุญ
อืม
มาหาหน่อยแล้วยายเขาว่าเอ้า ไปทำไมก็ไปมาแล้วเมื่อ2-3 วันเนี่ย
เออ
มีธุระจะคุยด้วยเขาว่า
อ๋อเขาว่ามีธุระจะคุยด้วย
จะคุยธุระอะไรยังไม่รู้
ยังไม่รู้เนาะ
ยังไม่รู้ว่า
ต้องรอทำพิธีต้องเป็นการสื่อก่อนเนาะ อ๋อครับผมครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวให้แม่
ฝนมันตกแบบนี้
เตรียมตัวเรามาพร้อมกับสายฝนเลยแม่วันนี้ ครับผม
ต้องรอต้องรอ
อ่ะ
รอก่อนนะ
เดี๋ยว
ใจเย็นนะ
ใจเย็นนะครับผมใจเย็น
รอว่าเขาจะคุยอะไรกับยาย
เขาจะคุยยังไงเขาจะบอกยังไงต่อ
อืม
ยายบุญบอกว่า
ยายยังไม่รู้
แม่ตะเคียนชื่ออะไรนะวันนั้นนะ
แม่สุดา
แม่สร้อยสุดานะครับผม
ถ่ายวันนั้นเนาะ โคราชก็บ่ตก
แม่สร้อยสุดา ครับผมเดี๋ยวเรารอสายฝนแป๊บนึงนะครับผมตอนนี้ฝนก็ลงแรงมากเลย
นะครับโคราชก็บ่ตก ตกอยู่ในศรีสะเกษ อุบลหยุดไปแล้ว
นะครับผม ฝนลงแรงมากเลยนะครับผมวันนี้เรา จะมาตามนะครับผมที่ยายบุญบอกเลยเมื่อกี้นะครับผมคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้ฝนตกแรงมากแต่เราก็ไม่ถอยนะครับท่านผู้ชมครับไหนๆก็มากันแล้ว นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้บ่าวศักดิ์คักอโรจน์แล้วก็วิสุภาพรด้วยเด้อ FC ทุกท่านนะครับผมแนวทางงวดประจำวันที่1 กรกฎาคม 2567 วันนั้นได้ตัวเลขไปแล้วนะครับผมแต่วันนี้ จะมีเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรยังไงเพราะว่า เจ้าแม่ตะเคียนไปหายายบุญที่บ้าน เมื่อเช้านี้เลยนะครับท่านผู้ชม
ต้องมาวันนี้
ใช่ ไม่ได้ไปหาก็คือดูคลิปอยู่เข้าถึงเลย
อ๋อแม่ดูคลิปแล้วก็เข้าสิงแม่เลยนะครับผมก็เป็นเรื่องที่ความเชื่อนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น นะครับผมเป็นความเชื่อเนาะนะครับผมยังไง FC ก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับผม ตามที่เราเคยได้ ทราบข้อมูลเบื้องต้นนะครับผม วันนั้นก่อนทำพิธีแล้วก็เจ้าของนาก็พูดให้ฟังแล้วก็ ทาง แม่สิงล่างนะครับผมแม่ตะเคียนก็บอกว่านะครับผม สถานที่ตรงนี้นี่คือแข็งมากเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือ แม่ตะเคียนนะครับผมอยู่กันหลายคนนะครับผมท่านผู้ชม เนาะเดี๋ยวค่อย ฟังกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผมรายละเอียด เป็นยังไงบ้าง
มากับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับบ่าวที
สวัสดีครับผมบ่าวศักดิ์เนาะ
โอ้ยงมโอ้ยเนาะโอ้ยเนี่ยเป็นนม
คุณเทียนเนาะ นะครับ
ที่แล้วแต่ว่า
สวัสดีครับผมพี่ใหญ่ครับผมคุณสุรินทร์ทีวีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ฝนตกครับมาสัง
มาพร้อมสายฝนเลยมื้อนี้
มาพร้อมสายฝนครับผม
นะ
มาพร้อมสายฝนนะครับ
ครับผม
ต้นตะเคียนนี่ใหญ่อีหลีเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยต้นตะเคียนใหญ่แห้ง
สุดยอดเลยครับ
รอดูนะว่า
ที่ใหญ่เพิ่งได้มาครั้งแรกเนาะ
ผมเพิ่งมาครั้งแรกครับ
ครับผม
ตัวเลขที่มาวันนั้นได้864กับ14นะครับท่านผู้ชม
ครับผม
โอ้แชร์กันไปคนละแชร์นะครับ
864กับ14นะครับงวดที่มาวันนั้นนะครับผม
ยายบุญลงจากรถได้บ่เนาะนี่เนาะเดี๋ยวผมไปถามยายบุญก่อนครับ ว่าเพิ่นลงจาก
864แล้วก็14นะครับผมงวดที่แล้ว ตอนนี้มาวันนี้นะครับท่านผู้ชมน้ำมีน้ำเต็มหนองแล้วนะครับผมวันนั้นยังไม่มีน้ำเลย นะครับผมก่อนอื่นผมก็ต้องขอ นะครับอนุญาตนะครับผมสาธุสาธุสาธุเด้อครับผมแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางนะครับผม เจ้าแม่ตะเคียนด้วยนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม เจ้าที่เจ้าทางนะครับผมปกปักรักษามือนี้บาสักคักอโรด นะครับผมได้มาขอตัวเลขเด้อมือนี้ให้เตือนอยู่ทวงลูกหลานได้เปิดโชคเปิดลาภให้ FC เด้อแม่ตะเคียนเด้อให้เพิ่นมีโชคมีลาภมือนี้ให้เพิ่นเฮงๆปังๆโหลดหัวสีมานี่นะครับผม วันนี้เรามาพร้อมกับ นะครับผมยายบุญพร้อมทีมงานนะครับอยู่ในรถตู้เดี๋ยวก็ลงมานะครับท่านผู้ชมรออีกสักครู่นะครับเดี๋ยวผมให้ชม ต้นตะเคียนนะครับผมแม่สร้อยสุดานะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อแม่สร้อยสุดานะครับ
แกบอกว่า
ภาพเสียงชัดไหมครับผม สวัสดีนะครับผมพี่นาลีครับผมสวัสดี คุณปานแก้วอาสานะครับผมพี่นาลีติดตามครับสวัสดีแม่ยุพินนะครับผมสาธุสาธุนะครับผมสวัสดีคุณพี่คุณแม่ทุกท่านเลยพ่อแม่ละบอกสาวพ่อแม่แล้ว ทำมาแล้วครับผมเดี๋ยวรอดู ตอนเย็นนะครับผม สวัสดีครับบอสักพี่ลาวันสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านเลย นะครับผมสาธุสาธุสวัสดีป้าแมนนะครับผมน้ำสวยนะครับสาธุสาธุอยู่ด้านหน้าของเราคือต้นตะเคียนนะครับผม ต้นตะเคียนนะครับผมตรงนี้แหละครับผม2-3 วันที่ผ่านมาใครจำได้นะครับผมเราได้มาทำพิธีขอตัวเลขอยู่วันนั้นนะครับผม
โทรศัพท์เครื่องนี้บอกว่ากันน้ำแอดก็จะลองดู
ครับผมครับ
ว่ากันน้ำได้จริงๆไหม
ชยาพรครับผมคุณแม่ชยาพรสวัสดีครับ
หรือว่าจะกันน้ำออก
ไพบุญพันชัยนะครับสวัสดีครับผมสาธุจ้าสาธุสาธุครับผม
สาเหตุมือหนักไม่มีน้ำเลยเนาะ
คนละไลค์คนละแชร์นะครับผมให้กำลังใจบ่าวสาวิสุภพรด้วยเด้อ
นะครับเป็นเจ้าแม่สร้อยสุดา บอกว่าเป็นตะเคียนของ
นะครับผมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์นะครับผมขอคนละแชร์แล้วก็
วันนั้นแอด
ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามเด้อนะครับผม
ก็อ่านคอมเมนต์เขาบอกว่า
ดัน
ชัดแจ๋วนะครับคุณเกศยาเนาะ
แฟนเพจ ไปด้วยกัน นะครับผม
ใช่ครับคุณ HDSSYD ก็คือยัง
สวัสดีครับเด้อ
ครับครับเอาไปหน้าของเฮาดูหลาย มาถ่ายน้ำกันบอกวิวคนหลายกว่าเฮานะ ขา
นี่นะครับผม อาจจะพาท่านผู้ชมส่องตัวเลข
แอดคือว่ามวนเอาแอดคือมวนแต่คุณเกียงกีฬาเนาะ
เย็นฉ่ำเลยเมื่อนี้
คือมันกบเกลื่อน
วันนี้โดนฝนเละมวนเนี่ย
คือตอนนี้กบเกลื่อนนะครับ
เย็นฉ่ำเลยนะครับผมครับสาธุสาธุครับผม
ตอนนี้ก็ช่องใหม่ไฟแรงช่องคนสีขอ
พี่พุทธนะครับผม
ครับผม
มากับช่องจังหวัด
เดี๋ยวเรา
อันนี้ต้นตะเคียนนะครับท่านผู้ชม
คือช่องสุรินทร์ ที่แดดที่ฝนเฮากับสู่แล้วท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นให้มามื้อนี้เด้ มื้อหน้าเขาบ่เอาว่าซั่น
เดี๋ยวมือนี้ให้ได้
ขอเป็นมื้อนี้
เรามีตัวเลข
นะครับ
มื้อนี้คันคำๆมันกับฝนนี่ล่ะพี่น้องมื้อคืนตกอย่างผัก
อะไรต่างๆนะครับผม มีตัวเลขนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้
ตกมื้อคืนโอ้ยฝนคืน
ทางมัน
ชมกัน
อัดตรงต้นไม้เป็น79คุณทีทีเนี่ยตรงไหนเนาะ
ให้ที่บริกัน ลมเอื้อม
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว
ขอเขาได้ครับบางครั้งมันก็สี
อะไร
เพราะว่าบางกล้องนะครับบ่ให้แน่สุดนะครับครับนะครับพี่น้อง
ไม่ น้ำโลมีแล้วไปบอกเจ้าที่เจ้าทางหน่อย
มือนี้สิได้ ลุ่มไปอยู่ทุกเกาบอสิได้ทุกเกาบอ
จะได้รีบ ทำให้มันเสร็จ
ครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับอีสาคนมีโทรศัพท์กันน้ำได้อีสาคนมีลมเด้
เอ้า
ของแท้ของ
โอ้ยายบุญใส่
ของแท้
แท้
หมวกครับ
ของแท้เห็นไหม
ของแท้นี่วะ
ของแท้เนี่ย
ของแท้แท้
แท้
เขาเรียกว่า
วะ
เด้อพี่น้องเอ้ย
ของแท้
ของแท้แท้วะ
ลูกหลานเอ้ยของแท้
เอาคนไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับอยู่กลางฝนนะครับท่านผู้ชมฝนตกกับผมเด้อมีสู่ครับ
ลูกสาวเห็นว่าโอ้ยแม่ทำไมเป็นแบบนั้น
นะครับ
โอ้คุณเกียรติยาไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วกลับบ้านเอาร่มเอาเป็นงวดหน้าดีกว่า
เพราะว่านะ
เขาบอกให้ผมกลับบ้านไปเอาร่ม ก็จะขี่รถไปบ้านก็ประมาณ2 กิโล คงไม่ทันใจบุญหรอก
มาที่นี่ บ่มาเห็นตะเคียน
หายตกใจ
มาวันนี้เป็นการมาครั้งที่สองนะครับผมของยาย
เราตกก่อนแป๊บนึง ที่แล้วไปตก
เอ๊ะก็เบ็ดเอ๊ะฮะ
บุญนะครับ
ใหม่
ครั้งแรกมาและ 2-3 วันที่แล้วนะครับผมแต่เมื่อเช้านะ
นอกบัดเท บัดชาล
มาดูเนาะมาฟังว่า
ครับผม ยายบุญกำลังดูคลิป
เจ้าแม่ตะเคียนเข้าไป
นะครับผมเจ้าแม่ตะเคียนก็เข้าไปหาเลยนะครับผม
สิง
ให้อันมากินเตพระ
นะครับ ร่าง
ก็เป็นความ
ธรณี
ของ
เชื่อ
เนี่ยบ
ยาย
นะครับผม
ลงบุยเออ
บุญแล้วบอกให้
ยายสู้อยู่แล้ว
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 มักแล้วนี่แหละครับคุณผู้ชมเอ้ยให้จะว่าไปอย่างเดียว
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะหยุ
จักสีผ้าเราไปใส่
ดเว้าเนาะเพราะว่าสิให้ยายเป็นทำพิธีนะครับเดี๋ยวตอนนี้ ยายเป็นกำลัง เตรียมของอยู่
เราดูเราเลยอันทำไมไม่ทำที่กูเตียงพวกเตียงมาดูอันตรง
แผะบนนี้
ที่เดซล่าแห้งไร
มันนี่
มาซุ่มเย็นซุ่มเย็น
ดีไหมตกใจเบิด
กูน่ะนะกูเตียงมาก็ดุ้งเตียงเขาต้องตบดุ้งพวกทำ
โอ้ยอย่าเป็นหมอเป็นอันนี้เด้อโทรศัพท์เลย
ลูกหลานมาขอ
กันทำบ่ได้
แม่น
สามตัวตรงนี้ยายครับผมที่ศูนย์ เดี๋ยวเราจะไม่ค่อยได้พูดแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะให้ยายบุญทำพิธีแล้วนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วกดแชร์ให้ผมด้วยเด้อทางช่องแฟนเพจนะครับแชร์ให้บ่าวศักดิ์คักโรดด้วยนะครับ แชร์ให้ทางช่อง YouTube บ่าวศักดิ์แล้วก็ทางช่องแฟนเพจบ่าวศักดิ์นะครับ แชร์กันไปเลยทุกท่านเลยนะครับผมคนละไลค์คนละแชร์เดี๋ยวเราจะมา ดูกันว่าจะเป็นพิธีอะไร
บอกน้ำแดงเด้อ
สงสารเนาะ สงสารยูทูบเบอร์
อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ
เดี๋ยวอีกสักครู่เด้อเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวจะอยู่
โอ้ย
ยายกำลังเตรียมของอยู่
ครับผมดู backup แล้วนะครับ
สู้เด้อสู้เด้อ
ต้านทานนะครับ
สู้สู้สู้อย่าบ่นอย่าบ่น
ร่มยายบุญ
สู้ร่มยายบุญดูร่มฝนตกหนักครับฝนตกหนักดูมีคน
โอ้ย
ด้วย สู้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 
สู้ๆเด้อยายเขาว่า
เจ้าแม่ตะเคียนเอ้ยมาเป็น
สามคนนี่เพิ่น
น้ำแดงเอ้ยนี่มาถวายเจ้าแม่ตะเคียน
สาธุให้เด้อ
ให้มาทำอะไร ไม่รู้บอกว่าฝนมันตก สาธุเจ้าแม่ตะเคียนตะเคียน
3 ปีแล้วนะครับ
ยายบุญมาแล้วนะมาแล้วนะ มีธุระอะไรจะคุยก็บอกมาเลยฝนก็ตกด้วย มาตากฝนนะมาตากฝนนะไม่ใช่มาไม่มีฝนนะ สงสารด้วยนี่สงสารด้วย ให้เป๊ะๆเลยนะให้เป๊ะๆเลยนะอย่าโกหกลูกหลานนะโกหกลูกหลานไม่ได้โกหกไม่ได้มาตากฝนด้วยสาธุสาธุเจ้าแม่ตะเคียน สาธุสาธุถ้ามีฤทธิ์มีเดชถ้ามีฤทธิ์มีเดชเปิดบารมีเปิดดวงเปิดโชค เปิดลาภให้มันแม่นเปิดโชคเปิดลาภให้มันแม่นโอ้ยแม่นอยู่แล้วแม่นอยู่แล้วแม่นอยู่แล้ว แม่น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 จริงๆแม่นแม่นจริงๆเอาไม่เชื่อคอยดูนะไม่เชื่อ กี่วันมันจะออก คอยดู ตรงตรงเลยตรงตรงไม่ได้ ไม่ได้ให้เพิ่มนะตัวเดิมตัวเดิม
ให้อยู่
ตัวเดิมตัวเดิมนะ
แล้วมีธุระอะไรกับยายบุญ
อยู่มีธุระอะไรกับยายบุญก็บอกมาเลย
ยังอยู่นะครับผม
ว่าจะขออะไรขออะไร ขออะไร บอกมาเลยบอกมาเลยให้ถูกก่อนนะอย่าเพิ่งพูด ให้มันถูกก่อนค่อยพูด บอกมาเลยบอกมาเลยบอก นี่นั่งแบบนี้แหละนั่งแบบนี้แหละฝนตกนั่งแบบนี้แหละ
นั่งแบบนี้เลย
นั่งแบบนี้แหละ
ครับผม
นั่งสวยๆโอ้ยสาธุสาธุสาธุคุณเจ้าที่
สาธุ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 
เอานั่งจะเสียบ
แม่ตะเคียนเอ้ยในลูกหลานมาแล้วนะยายบุญมาแล้วนะ ยายบุญมาแล้วมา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 ดูมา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 ดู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  มาดูตัวเดิมมาดูตัวเดิมแม่นไหมแม่นไหมแม่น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  แม่นจริงๆแม่นจริงๆนี่ไม่ได้ตัวบ่ได้ตัวเด้อบ่ได้โกหกไม่ได้โกหกเรื่องจริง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 จริงจริงจริง เอาถุงเอาออกก่อนเอาหมวกออกก่อนเอาหมวกออกก่อนเอาหมวกออกก่อนโอ้ยหมวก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  สาธุสาธุสาธุโอ้ยเจ้าแม่เอ้ย
ฝนฟ้าตกไม่สงสารลูกสงสารหลานบ่มาตั้งแต่ศรีนรงค์
อ้าวอ้าว รับรู้แล้วฟ้าร้อง
โตหะโตธรรมะโตสัพพะโตสัพพะโตหะโตตุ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 
ไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้อง
หยุดก่อนเด้อ
เออเออเออ
โอ้ยอาจสิบ่งามเด้อครับท่านผู้ชม
สองตัวสองตัวสองตัวตัวเดิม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  ตัวเดิมตัวเดิมเอาเลยเอาเลยตัวเดิมตัวเดิมไม่ต้องพูดอะไรมากมายไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะลูกนะนี่คือให้มาเพราะอะไร มาเตือนสติเราบอกว่าตัวเดิมอย่าเอาตัวอื่นนะอย่าเอาตัวอื่นนะ อย่าเอาตัวอื่นตัวอื่นมันไม่เข้าตัวอื่นมันไม่เข้านะลูกนะเอาตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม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 เอามีไหมมีไม่ไม่ไม่
ตัวเดิม
ตัวเดิมมันคือ1441ไงลูก4114 4114 4114 4114 411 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 4 4 4 4 4 4 1 1 1 1 4 4 4 1 1 1 4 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 1 4 1 4 1 4 1 1 4 1 1 1 4 1 1 1 4 1 1 1 4 1 1 4 4แล้ว4อีก4อีก4 4 4 4 4 4 4 4 4 4 3ตัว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 8 8 8 8 8 8 8 8 8 6 4 8 6 4 8 6 4นะลูก8 6 4 8 6 4จะเอาอะไรอีก8 6 4 8 6 4 8 6 4 8 6 4มานี่มาบอกให้ย้ำให้ย้ำให้ย้ำให้ ย้ำให้ถ้าถูกอย่าลืมล่ะ อะไร ถ้าถูกอย่าลืมอะไรอย่าลืมอะไรบอกมาเลยบอกมาเลย มีเยอะแยะมีเยอะแยะของจะได้มีของเยอะแยะอยากได้มีของเยอะแยะอยากได้ ให้มันเข้า3 งวดก่อนค่อยซื้อมาให้
ครับ
3 งวดนะ3 งวดถ้าถูกเอามาเลย เอาอะไร ชุด
ให้ถูก
เจ้าแม่ เจ้าแม่ตะเคียน
ชุดไทยบอกครับ
งวดนี้ยังไม่ซื้อหรอกลูก งวดที่2ก็ยังไม่ซื้องวดสุดท้ายซื้อมาเลย
3นะคะเนาะ
งวดที่3ไม่ต้องให้ซื้อเร็วหรอก สงสารลูกหลาน เอาเงินไปใช้ก่อนถ้ามันถูกถูก ถูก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  ไม่ต้องเอามาเร็ว ให้มาได้เยอะๆก่อนค่อยเอามา ได้เยอะๆก่อนค่อยเอามานะ ตรงไปตรงมาไอ้คนที่พูดมันตรงไหม
ตรง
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 ตรงจริงไหม
ตรงจริง
เอาเจ้าแม่บอกเลยเจ้าแม่บอกเลยบอก
ๆ
ลูกบอกหลานบอกลูกบอกหลานวันนี้มาพระให้ยายบุญมาเพราะอะไรให้บุญมาเพราะอะไรมาย้ำมาย้ำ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 บอกให้ย้ำอะไรย้ำหวยกลัวยายบุญผิดกลัวยายบุญไปเชื่อคนอื่น ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อเอาเลยลูกหลานเอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยยายสร้อยสุดาให้เอายายสร้อยสุดาให้ ฝนก็ตกฝนก็ตกฝนก็ตกเปียกเปียกเปียกจะรีบไหมลูกถ้าไม่รีบ
เปียกแล้ว
ถ้าไม่รีบ จะเอาอะไร ไม่ต้องรำหรอก สงสารลูกหลาน สงสารฝนเปียก
มันเปียก
ฝนเปียกฝนเปียกลูกพอหรือยัง FC เอาแค่นี้นะ หรือเอาอีก
ย้ำเลขให้หน่อยครับ
ย้ำอะไรย้ำอะไรอีกก็ย้ำแล้ว14ไงลูก14
ครับผมครับ
14 1441ถ้าไม่เชื่อก็ขึ้นลงไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลงไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลงไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลงไม่ใช่ที่นู้นให้ขึ้นให้ลงที่ตรงนี้มันแม่น
ครับ
แม่นจริงๆแม่นจริงๆตรงนี้แม่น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 ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลง
พิมพ์ด้วยนะ
ตัวสองตัวสองตัวสามตัวเจ้าโบได้มาบ่เจ้าบ่ได้มาเนาะเจ้าบ่ได้มา
มาครับผม
6 8 6 4 8 6 4
864กับ41พิมพ์ด้วยนะครับ
864กับ41
864
กับ41
พิมพ์ด้วย
864กับ41จำไว้จำไว้จำไว้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้แหละเอาอย่างนี้แหละเอากลางฝนนี่แหละเอากลางฝนมาบอกลูกบอกหลานนี่แหละสงสารยายบุญ สงสารยายบุญสงสารยายบุญเรียกยายบุญมาตากฝนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกยายบุญเข้มแข็ง
อยู่แล้ว
ยายบุญเข้มแข็งใครจะพาไปทางไหนก็ไปได้ทั้งหมดแหละ ขอแต่ให้เรียกใช้ จริงไหม
ถ้าไม่เข้าก็ไม่กล้าพาไปอีกนะ
ถ้าไม่เข้าไม่กล้าไป อายเขา
อายเขาสิ
อายเขาจริง
ตรงนี้ให้สามงวดตรงๆ
ๆให้สามงวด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 ถ้าไม่สามงวดไม่เอาหรอก
ถ้าไม่ถูกก็ไม่ได้เด้อ
ถ้าไม่ถูกก็ไม่เอา
ครับ
ไม่เอา
จะเอาอะไรซื้อให้เหรอ
เอาอะไรซื้อถ้าไม่ถูกไม่เอา ถ้าถูกเอาถ้าไม่ถูกไม่เอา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 
เอาชุดไทย
เอาชุดไทยลูกเอาชุดไทยชุดไทยสวยๆชุดไทยสวยๆมันแพงนะมันแพงนะสีอะไรยังไม่บอกนะลูกให้มีตังค์ก่อนนี่เวลานี้ยังไม่มีตังค์ยังไม่มีตังค์อย่าเพิ่งพูด เดี๋ยวงวดหลังงวดนะงวดสุดท้าย
ครับ
งวดที่สาม เจ้าแม่จะพาไปซื้อเอง
ครับ
ซื้อเอง ไม่ให้คนอื่นไปซื้อเดี๋ยวมันไม่ถูกใจ
ครับ
ใช่ไหม ลูกสาวก็มีนะไม่ใช่ลูกสาวไม่มีลูกสาวมีลูกสาวก็เยอะด้วยสวยด้วยนะไม่ใช่ไม่สวยนะใครมาผ่านไปผ่านมาระวัดระวังนะ
ทำไมครับ
อ้าวเขาจะปรากฏตัวให้เห็นนะถ้าไม่เชื่อแน่นอนจริงๆแน่นอนนะกลางค่ำกลางคืนระมัดระวังด้วย
ร้องแล้ว
ร้องให้ช่างมันลูกร้องให้ช่างมัน ฟ้าก็ร้องส่วนฟ้าคนก็อยู่ตรงนี้ฟ้าอยู่ตรงโน้น
ไม่ใช่อะไรหรอกคนสุรินทร์สาบานไว้หลายที่อะครับ
เอาสาบานอะไร จริงๆเลยจังๆเลยจะเลยจุเลยจิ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 จะ ตกลงไหมลูก
ตกลงครับ
พอหรือยัง
พอแล้วครับ
พอเนาะสงสารยายบุญเนาะ
สงสารยายบุญ
สงสารทุกคนสงสารทุกคนสาธุอย่าลืมนะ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 อย่าลืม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 ไม่ได้ลืมไม่ได้ไม่ลืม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 เอาลงคลิปเลยลูกให้คนเขาซื้อเยอะ
ๆให้คนซื้อเยอะๆ
ให้คนซื้อเยอะให้คนเขามาไลฟ์สดเยอะๆ
ครับ
เอาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาจริงๆเข้ามาจริงๆเอาเข้าทุกคนทุกคนนะเข้าทุกคนเข้าทุกคนคลิปให้เข้าทุกคนทุกคน
ครับผม
เอาเขาเรียกอะไรนะกดไลค์กดแชร์นะให้เข้ามาจริงๆเข้ามาเยอะ
ๆครับผม
เข้ามาเยอะๆจะได้ตังค์จะได้ตังค์จะได้ตังค์ช่วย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 อธิษฐานจิตช่วยลูกช่วยหลานอธิษฐานจิตขอช่วยลูกช่วยหลานลูกหลานถึงเวลา3 งวดอย่าลืมพอ
ครับ
อย่าลืมจบนะไม่ลืมขอ3 งวดนะขอ3 งวดไม่ขอเยอะ
ซอยขึ้นนะครับ864ด้วยนะครับ
864นะลูก864ใครไม่เอาคนนั้นก็บ้า บ้าจริงๆไม่ใช่บ้าหรอกโง่
ใครไม่ซื้อก็โง่แล้ว
ใครไม่ซื้อก็โง่งวดนี้ใครไม่ซื้อก็โง่
ครับ
ไม่โง่นะอย่าโง่นะอย่าโง่นะไม่ได้ให้ลงไม่ได้ให้ขึ้นด้วยไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงตรงๆเลยตรงๆเป๊ะๆเลยคอยดูนะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ แล้วแต่นะไม่ได้บังคับ
ครับผม
จริงๆบางคนเขาดูเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่ไม่มีใครบังคับ
ครับ
ยายบุญก็ไม่ได้บังคับนะลูกนะอยู่ที่จิตที่ใจของเราถ้าจิตใจ
เหรอครับสิป้อนถวายเพิ่นบ่ครับฝนหยุดแล้ว
ฝนหยุดแล้วบ่
ครับผม
เอาแป๊บนึง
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 แป๊บนึง
สงสารเนี่ยเจ้าแม่ตะเคียน
สาธุสาธุ
สงสารเขา
สงสารเขาอยากฟังลำอ่ะ ฝนหยุดแล้วครับผม
ฝนหยุดแล้วบ่
ครับ
โอ้ยมันมีหยุดด้วยเนาะนึกว่าจะตกไปเรื่อยๆ
เจ้าแม่เขาผลักไปเนาะ
ตรงๆเลยคนละแชร์นะครับผมคนละแชร์
41ไม่มีขึ้นมีลงนะคะ
ก็ เป็นเรื่องแปลกพอสมควร
แม่ตะเคียนสร้อยสุดา
โอ้ยในตู้ก็ฝนตกเปียกมันคุกอกหมดแล้วนั่นเห็นแต่เลขสี่ข้างบน
เอา
เห็นแต่เลขสี่ข้างบนสี่อะไร
เลขสี่ข้างบนข้างล่างไม่เห็นมันก็เลขหนึ่งเอง
มันก็เลขหนึ่ง
แต่ฝนมันตกปีก่อนนะ
ไหนเยอะไม่เห็น
ตอนไปที่หลักกิโล นะครับ ยายบุญนี่ได้อะไรนะงวดล่าสุดคือ50อยู่ตรงนั้นนี่ยายบุญจะบอกว่าอย่าโง่ ให้ซื้อขึ้นซื้อลง
ครับผม
จำได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่มาตรงนี้นี่ยายบุญบอกว่า14ตรงๆไม่ต้องกลับ ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลงนะครับแต่กลับไปด้วยเนาะนะครับท่านผู้ชม นะครับแต่กลับไปด้วยนะครับ แต่บอกว่าไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลงนะครับ นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนะครับท่านผู้ชม มักกันตามเด้อ เงินผมเด้อเงินพี่น้องเด้อ
ลูกวะ864เด้อ พี่น้องเอ้ยลูกหลานเอ้ย864
ครับ
ล่าง14
ล่าง14
เจ้าของมันโง่ โง่จริงๆเจ้าของโง่ ได้ของดีแล้วไม่ปฏิบัติเอา
ไม่ปฏิบัติเอาเจ้าของโง่
เจ้าของโง่จริงๆของดีอยู่ที่นี่แล้วไม่ปฏิบัติเอาถ้านั้นร่ำรวยแน่นอน
โอ้ยแบตหมดแล้ว
แบตหมด
แบตหมดแล้ว
แบตหมด
เบ็ดอะไรเบ็ดวิทยุบ่
แม่นครับ
หมดแล้ว
โอ้สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุเด้อ
สามตัว
ตัวเขา
แล้วงวดหน้าค่อยมารับให้เบิ้งอีกเห็นถึก
เอาคนมาเยอะๆนะ
จ้า
เออนี่ตัวนี้มันบอกครับ
ตัวนี้ใช่ไหมนี่ยายคุณแม่
คุณแม่สร้อยสุดา
นี่เนี่ย
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ตัวนี้แหละนี่
หันมาถึงปีเฮาเนี่ยเนาะ
ตัวนี้เลยเนาะ
สองตัวนี่ลูกสองตัวล่างถ้าจะเอา บนก็เอา6446นะลูกนะ
ครับ
กลับด้วย
กลับด้วย
ถ้าซื้อไม่กลับตับแตกนะลูกนะ
ซื้อไม่กลับตับแตกเลย
ไปปิ้นมาน้ำแม่นบ่
หันมานี่หน่อยยายไหน
ถ้าซื้อไม่กลับตับแตกนะลูกนะ
ซื้อไม่กลับตับแตกเลย
414เนาะ
บนคือ646
ครับ
ล่าง1441
ครับสาธุ
พอใจไหม
พอใจครับ
เอาเลยทุ่มเลยทุ่มเลย เอาพอหรือยัง
พอแล้วครับ
ฝนก็ตกมาตั้งนานแล้วไม่กลัว
หันมาทางนี้นิดหนึ่งทีนี้
อย่าเพิ่งกลัวมาตอนที่ฝนหยุด มันไม่ใช่เป็นความจริงนะลูก
ครับ
เวลาฝนตกทำไมไม่กลัว
ครับ
เวลาฝนหยุดกลัว
ครับ
กลัวอะไร
สาธุอาพิมพ์กันสาธุสาธุขอคนละแชร์นะครับ
เปียกนะ
มันเปียกมาแล้วลูก
คนละแชร์นะครับ
มันจะเปียกแค่ไหนอีก มันก็หยุดแล้ว พอหรือยังลูก
พอหรือยังพอแล้วครับผม
เอองวดหน้ามาอีกนะ
งวดหน้าเจอกันใหม่อีก
อ้าวเอาจะเอาไป
ผมขอไม้หน่อยขอไม้เด้อ
เอาไม่บอก
ตัวเลขก็ตามที่เห็นนะครับเพราะว่า
อันนี้เอง
นะครับผมท่านผู้ชมก็เป็นตัวเลข
ไปด้วยบ่
นะครับผมก็ตัวเลขตามนั้นเลยนะครับ ผมย้ำตัวเลขวันนี้นะครับ ผมแม่สร้อยสุดานะครับ ผมไปหายายบุญที่บ้านเลยนะครับเมื่อเช้านะครับสดๆร้อนๆอันนี้ไงฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์สด แล้วก็ทางนะครับ ผมช่อง YouTube ตอนนี้เลยนะครับ ผมตอนนี้ฝนก็จะตกอีกรอบนึงแล้วนะครับ ผมขอทุกท่านเฮงปังๆนะครับ ผมกับแม่ตะเคียนนะครับ ผมสถานที่ตรงนี้นะครับ ผม โอเคครับผม สวัสดีครับ